สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานอ่า MacBook A หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ ลูกค้ามาในอาการตัวแบตเตอรี่บวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเก่าของลูกค้านะครับ ค่อนข้างบวมเลย จะสังเกตว่าบวมเป่งเลยนะครับ ตอนแกะออกมาตัวฝาหลังก็ดีดออกมาเลย เพราะว่าตัวแบตมันดันฝาหลัง บางทีอาการแบตบวมครับ มันจะไม่สามารถกดตัว trackpad ได้ครับ เพราะว่าตัวแบตมันจะดัน trackpad ขึ้นมาทำให้ไม่สามารถกดลงไป ตอนนี้ก็กด trackpad ได้ปกติแล้วครับ มันก็จะใช้งานได้ปกติ ตัวแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นอ่า service แบตเตอรี่แล้วนะครับ อันนี้ก็หายแล้ว ก็เปลี่ยนแบตใหม่ให้เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คอ่า second count แบตนะครับ second count แบตอาจะไปเช็คที่ตัวกำลังไฟนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะออยู่ตรง power ครับ เราจะมาดูรอบชาร์จนะครับ จำนวนรอบชาร์จก็คือหนึ่งนะครับ ตอนนี้ หมายความว่าเป็นแบตใหม่ครับ รอบชาร์จอยู่ที่หนึ่ง มันจะเป็นวิธีการเช็คตัวแบตเตอรี่ใหม่ครับ ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าก้อนใหม่ครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีอาการแบตเตอรี่บวมแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ สามารถส่งมาเช็คที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สาสามารถทักเข้ามาสอบถามเข้าที่เพจ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ